สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักศึกษาที่รักทุกคน ดิฉันอาจารย์วาสนาจิตติญาติ หัวหน้าแผนกช่างไฟฟ้า ขอต้อนรับท่านผู้ปกครองและนักศึกษาที่รักทุกคนเข้าสู่รั้ววิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยานะคะ แผนกช่างไฟฟ้าของเรานะคะได้ทำความร่วมมือกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ในการที่จะพัฒนาบุคลากรของแผนกและพัฒนาทางด้านการศึกษานะคะ ขอให้ผู้ปกครองทุกคนมั่นใจได้ว่าเมื่อเข้ามาเรียนในวิทยาลัยของเราแล้ว นักศึกษาของ ทุกคนนะคะ จะได้รับความรู้ทางด้านช่างไฟฟ้าเป็นอย่างดีนะคะ แล้วในแผนกของเราได้ทำการ จัดทดสอบมาตรฐานให้กับนักศึกษาในสาขาช่างไฟฟ้านะคะ เมื่อนักศึกษาจบในสาขาช่างไฟฟ้าจะมีใบมาตรฐานฝีมือแรงงาน เป็นตัวการันตีคุณภาพในการทำงานของนักศึกษาทุกคนนะคะ ท้ายนี้ขอให้นักศึกษาและผู้ปกครองนะคะ ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วเราจะมาเจอกันเมื่อสถานการณ์โรคระบาดโควิดดีขึ้นเราก็จะกลับมาพบกันในห้องเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ